โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับคราวนี้ดอยก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ patch ใหม่ของ ROV นะที่กำลังจะปรับเข้ามาวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับเป็นซีซั่นที่ สามสิบสี่ นี้เนาะก็มีการ re-rank ด้วยนะครับซึ่ง patch นี้เนี่ยดอยก็จะทำพิเศษหน่อยนะครับดอยก็จะทำพร้อมกับการปรับในเกมนะครับก็คือเกมมันปรับไปแล้วนะดอยจะมาทำให้ดูนะครับว่ามีอะไรปรับกันไปบ้างนะครับยังไงตะไบนะครับมารับชมกันเลย ก็เรื่องแรกนะครับเราไปดูที่เรื่องของฮีโร่ปรับใหม่กันก่อนนะหรือ balance hero นะครับดอยขอเริ่มที่ตัวของ Lorion แล้วกันนะครับนะครับก็สำหรับ Lorion นะครับก็จะมีการปรับในส่วนของ skill สองเนาะ skill สอง Lorion ปรับใหม่มาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้โดรนก็สามารถมี passive ขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าแต่ว่าใช้โดรนได้ลด cooldown ของวงในมากขึ้นนะสมมติดอยใช้ไม่โดนเงี้ย cooldown มันก็จะนับวนเต็มนะครับก็เวลแรกมัน สิบห้า วิอะไรเงี้ยคือนานอยู่นะหมุนช้ามากนะครับถ้าอยากให้เก็บ stack ไวๆก็ง่ายๆครับใช้ให้โดน จะใช้ให้โดนโดยการใช้ท่าสองให้โดนอย่างนี้ก็ได้ หรือโดดสองไปโดนก็ได้เหมือนกันนะครับเลือกเอาก็จะลดได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเดี๋ยวดอยลองออกให้ดูว่า late game เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะเอาเวลเต็มแบบไม่ลด cooldown ก่อนโดยลด cooldown ศูนย์เนาะครับก็ถ้า cooldown ศูนย์นะครับเราอัพท่าสองเต็มเนี่ยเวลาเหยียบโดนเนี่ย cooldown ท่าสองก็จะอยู่ประมาณ แปด วินะครับก็พอได้เดี๋ยวลองดูตอน cooldown เต็มก่อนนะครับก็ถ้า cooldown เต็มนะครับ ก็ถือว่า run ไวอยู่นะครับนะใช่ไหมโดดเสร็จก็ใกล้มาแล้วประมาณดอยคิดเลขให้ ก็ถ้าออก cooldown จนเต็มนะครับท่าสองเนี่ยก็จะมีตัวของ passive วงในเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า วินะ ถ้านับดูดีๆนะครับเนี่ยหนึ่งสองใช่ปะเดี๋ยวพอนี้หมดก็จะเหลือประมาณสามวิก็เต็มก็จะเหมือนจะโดดได้เรื่อยๆนะในท่าสองนะก็ถือว่าโหดมากๆนะครับในความต่อเนื่องในช่วงต้นเกมแล้วก็ late game เนาะแต่จุดเด่นเนี่ยมันน่าจะมาอยู่ที่ ultimate นะครับ ultimate ของ Lorion นะครับปรับใหม่นะครับถ้าเกิดใช้ไม่โดนนะครับก็จะ reset cooldown ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะก็ถือว่าไว้สำหรับการเคลียร์ creep ได้เนาะไม่จำเป็นว่าจำเป็นต้องใช้ไม่โดนอย่างเดียวนะใช้ใส่ creep ก็ลดได้เหมือนกันในกรณีที่แบบเคลียร์ creep นะสมมติดอยอย่างนี้ใช่ไหมเห็นปะลดได้นะครับอ่าใช้ได้เลยไหมทีเนี้ยมันก็จะทำให้ตัวของ Lorion เนี่ยไม่ต้องห่วงว่าใช้ ulti ไม่โดนมากขึ้นนะเพราะว่ามันก็นึกอะไรไม่ออกก็ใช้ ulti ฟาร์มได้นะแบบนี้ อ่ะประมาณนี้ใช่ไหมมันก็จะ cooldown ไว ถ้าใช้โดนฮีโร่ก็อาจจะไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียไปนะ แต่ดอยมองว่ามันเป็นข้อดีมากกว่า เพราะมันใช้สำหรับการเคลียร์ creep ได้ หรือบางทีใช้ว่าวหรือใช้ขู่อะไรเงี้ย ก็ cooldown ค่อนข้างน้อยเนาะมันแบบแป๊บๆใช้ได้ใหม่นะครับ อีกข้อหนึ่งที่ ulti มันให้เรามาก็คือมัน reset ท่าหนึ่งให้ได้นะครับ สมมติเนี่ยดอยใช้ท่าหนึ่งไปแล้วเนี่ย cooldown มันนานถูกไหมอ่าดอยสามารถใช้ ulti เนี่ยเพื่อ reset ท่าหนึ่งได้อีกรอบนะมันก็ทำให้เราต่อเนื่องได้เนาะไม่ว่าเราจะเล่นคอมโบแปลกๆอะไรก็ตามนะครับปกติเนี่ย Lorion เนี่ยถ้าเราอยากให้ท่าหนึ่ง cooldown ไวเนี่ยเราต้องใช้ท่าหนึ่งจังหวะเดียวแล้วก็กระโดดเลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็จะมีท่าใหม่เราก็ใช้หนึ่งสองรอบได้ใช้หนึ่ง หนึ่งสอง ulti แล้วก็หนึ่งต่ออีกรอบได้ไหม มันก็จะแบบยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับอ่าอะไรอย่างงี้ บวกกับมันใช้เคลียร์ creep ได้ด้วยบอกเลยว่า patch นี้เนี่ย Lorion เนี่ยก็น่าจะพริ้วขึ้นนะครับ damage ก็ดีขึ้นแล้วก็ตายยากมากขึ้นเยอะนะ บอกเลยว่าน่าเล่นเหมือนกันนะสำหรับ Lorion นะครับประมาณนี้มาครับมาดูที่ตัวของ
Okay.
Zephys ปรับใหม่กันบ้างตัวนี้ก็บอกเลยว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับในส่วนของท่า สอง ปรับใหม่ก็คือทำให้มันเราขัดท่า สอง ตัวเองยากมากขึ้นนะช่างมันแล้วกันมันไม่ค่อยสำคัญมากมาดูที่ ulti นะครับ ulti ของ Zephys เหมือนของ Lorion เลย ถ้าเกิดใช้ไม่โดนฮีโร่นะครับลด cooldown ไปเลย ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะไม่โดนฮีโร่นะฮะเพราะงั้นมันก็จะดีมากอันนี้ต้นเกมนะครับ cooldown ศูนย์เนาะ ulti มันก็ cooldown ค่อนข้างนาน สิบแปด วิฮะจิ้มไม่โดนก็ cooldown เก้าวินะก็ถือว่าใช้ได้ค่อนข้างบ่อยนะลองนึกภาพมี buff ฟ้าก็ buff เดียว เจ็ดแปด วินะครับแต่ถ้าสมมติคนไม่เห็นภาพเดี๋ยวดอยออกแล้ว cooldown ให้มันก็จะเริ่มรู้ว่าเอ้ยมันไวขึ้นเยอะเหมือนกันนะสมมติมีมี buff ฟ้าใช่ไหม buff ฟ้าแล้ว cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะก็เหลือเจ็ดวิพลิ้วอยู่นะครับต้นเกมเวลสี่เองนะมี ulti แค่เวลสองนะครับไอ้ดอยอัพเวลเต็มให้เดี๋ยวดูว่ามันพลิ้วขนาดไหนนะครับ นี่นะครับก็ ulti นะครับ cooldown สามวิบอกเลยนะครับอันนี้คือใช้เคลียร์ creep ได้นะครับ cooldown เท่ากับท่าหนึ่งเลยคือเร็วมากนะครับบอกเลยมันจิ้มพื้นรัวๆเลยนะครับมันไม่ได้แบบเหมือนเมื่อก่อนนะคือเมื่อก่อนเนี่ย Zephys เวลาแบบจะใช้ ulti ทีนึงเนี่ยถ้าเกิดอีกฝั่งมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ป่ะถ้าเกิดอีกฝั่งอยู่ใกล้ๆแล้วเราจิ้มออกอีกฝั่งก็รู้เลยอุ้ยแม่งไม่มี ulti ละรอนานอันเนี้ยคือไม่ต้องห่วงนะครับใครที่เล่น Zephys คุณอยากจะพิ้วแบบเวียดนามแบบใดก็ได้แบบตึงตังตึงตังถ้ามี mana ก็ใช้ไปเถอะมันไวมันไวแบบคุณจะเล่นแบบเอ่อจิ้มเข้าแทงออกกับจิ้มเข้าแทงออกรัวๆแบบจุ๊บจับจุ๊บจับได้ดอยว่ามันโอเคมันโอเคแบบแต่สอง ulti ออกอะไรเงี้ยได้ได้มันได้หมดเลยคือแบบพอ cooldown มันวนอย่างเงี้ยดีไม่ดีมันไล่นาคอสได้ด้วยนะก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากอ่ะแต่ถ้าเราจิ้มโดนนะครับก็ cooldown เต็มเหมือนเดิมแต่ว่า แล้วไงก็มันมีอันที่เราแบบ cooldown ไม่เต็มไงซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเอาตรงๆว่า Zephys มันจิ้มไม่ถึงก็มีนะบางครั้งแค่จิ้มเพื่อไล่ก็มีนะครับซึ่งดอยมองว่าการปรับอันเนี้ยมันเป็นการเหมือนเพิ่ม mobility ให้ Zephys ค่อนข้างเยอะบวกกับเพิ่มความไวในการฟาร์มด้วยบางที Zephys เนี่ยเราไม่กล้าฟาร์มแบบเนี่ยสมมติแบบเออ creep มันมาเงี้ยเออผมอยากฟาร์มแต่มันต้องเสีย ulti อ่ะแล้วบางทีตัวแม่งโผล่มาตอนเราใช้ ulti คือเราก็เจ๊งเลยนึกออกไหมอันเนี้ยเราก็จะมีปัญหานี้เพราะ cooldown มันไวขึ้นเนาะอ่าบอกเลยว่าปรับแค่นี้แต่ว่าขึ้นมาเยอะมากนะสำหรับ Zephys นะครับโอเคไปดูตัวต่อไปกันต่อนะฮะครับก็มาต่อที่ตัวของเฮเลนปรับใหม่นะครับดอยไปแบบไวๆแล้วกันนะสับตัวนี้เฮเลนปรับใหม่เนี่ย passive คล้ายๆเดิมนะโดน damage แล้ววิ่งไวขึ้นนะครับอ่ารีเลือดอ่าเหมือนเดิมนะแต่ที่เปลี่ยนชัดๆเนี่ยก็คือในส่วนของ skill หนึ่งของเฮเลนนะครับสามารถ heal creep ได้นะอ่ายิ่งเราอัพเพิ่มพลังเวทเยอะมันก็ยิ่ง heal creep ได้แรงมากขึ้นนะครับซึ่งไอการ heal เนี้ยไม่ได้ heal เป้าเดียวนะครับเขา heal ทุกเป้าในระยะนะครับเพราะงั้นตัวของเฮเลนเนี่ยก็จะเลี้ยง creep ได้ดีมากๆนะครับแต่ส่วนที่เปลี่ยนไปของตัวของเฮเลนนะก็คือตัวของ ulti ของเฮเลนนะครับมันจะไม่ได้ heal หมู่แล้วมันจะ heal แค่เป้าเดียวนะครับที่เลือดน้อยสุดในวงนะครับแค่เป้าเดียวนะแล้วคนที่โดน heal เนี่ยก็จะได้รับเกราะมากขึ้นนะสมมติเราเป็นคนเดียวที่เลือดน้อยสุดในวงเนี่ยก็จะรีเลือดแล้วก็เพิ่มเกราะนะเห็นป่ะมันก็จะเพิ่มเกราะสองร้อยกว่าๆนะครับอ่าประมาณนี้ป่ะมันก็ทำให้ตัวของเฮเลนหรือคนที่โดน heal เนี่ยอึดขึ้นได้นะเวลาเลือดน้อยสุดในวงนะครับเพราะงั้นวงเนี่ยก็จะ heal หมู่นะครับจำไว้แค่นี้วง heal หมู่ส่วน ulti heal เดี่ยวนะครับ heal เฉพาะคนเลือดน้อยสุดเท่านั้นคนเดียวก็จะเหมาะสำหรับการเลี้ยง carry มากขึ้นนะครับสำหรับ ulti นะมันเพิ่มเกราะให้ค่อนข้างเยอะมากเลยส่วนท่าสองเนี่ยก็จะเหมือนจะดีขึ้นตรงที่มันจังหวะมันชิ่งเนี่ยมันระเบิดได้โดยทำให้ดูว่ามันระเบิดยังไงนะครับอ่ะสมมติท่าสองเมื่อก่อนมันจะชิ่งไปชิ่งมาใช่ไหมอันนี้มันจะชิ่งและระเบิดด้วยนะอย่างงี้ อ่ะเห็นนะมันจะแบบนิดนึงนะครับมันจะระเบิดไประเบิดมาเพราะงั้นถ้าเกิดใครเล่นพลังเวทเดี๋ยวดอยลองออกให้ดูว่ามันแรงประมาณไหนอาจจะไม่ได้แรงมากนะดอยออกแบบปกติแล้วกันนะดอยออกแบบนี้ชาวบ้านหนึ่งแล้วก็เวทค่อนข้างเยอะนะพันหนึ่งนะครับอ่ะลองดู <laughs> อันอันนี้คือกรณีใช้โดนหลายตัวนะ ต้องโดน สาม ตัวนะครับ แล้วมันจะชิ่งไปชิ่งมา ซึ่ง damage มันจะทวีคูณได้ ก็ถ้าเวทสัก เจ็ดแปดร้อย แล้วทำได้สักพันหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ดอยมองว่ามันเป็น buff ที่ทำให้แรงขึ้น ถือว่าใช้ได้สำหรับท่าสองอันนี้คือหลายเป้านะดอยทำให้ดูว่ามันเป้าเดียวมันจะเป็นยังไงนะ ก็ ถ้าเป้าเดียวถ้าแบบชิ่งแบบไม่โดนชิ่งกันก็ประมาณพันสองนะครับ อันนี้เวทเยอะหน่อย ซึ่งดอยมองว่าก็กลางๆ พอรับได้นะ แต่ถ้าแนบกันเยอะๆดอยก็น่าจะแรงอยู่นะครับถ้าแนบไปเยอะๆสี่ตัว ก็ไปวิ่งไป สองพันสี่ร้อย นะ สองพันสี่ร้อย โอเค ประมาณนี้สำหรับเฮเลนนะครับครับ มาต่อที่ตัวของหมิงกันบ้าง ปรับใหม่บอกเลยรอบนี้อาจจะงงๆนิดนึง แต่ดอยจะพูดให้มันง่ายแล้วกันนะครับ ตอนนี้หมิงก็จะมีแค่ สอง เส้นนะครับ อ่า แล้วก็ใช้แยกกันนะครับ ก็คือเส้นม่วงเชื่อมเพื่อนนะครับ แล้วก็เส้นเหลืองเชื่อมศัตรูเนาะ การเชื่อมอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีตรงที่มันดูดเข้าหาศัตรูด้วยเห็นไหมมันจะแบบไม่จำเป็นต้องใช้เป๊ะๆเหมือนเชื่อมตอนเชื่อมเพื่อนเลยเห็นไหมตัวดอยเราใช้ใส่เพื่อนเงี้ย นะมันก็ชิ่งหาศัตรูได้ เพราะงั้นก็ค่อนข้างดีในการใช้งานนะคือใช้ไม่ยากทีนี้นะครับก็ อืมโอเค ดอยพิสูจน์แล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดศัตรูอยู่ในพุ่มเนี่ยมันจะไม่ได้ดูดเท่าไหร่นะเห็นไหมปกติเนี่ยคือดอยลอง test ดูว่าว่ามันจะดูดไหมอะไรเงี้ย อันนี้มันมันดูดนิดหนึ่งมัน hitbox มันใหญ่นะแต่มันไม่ดูด แต่ของแบบของฮีโร่ที่อยู่ข้างนอกเงี้ยเห็นไหมแบบเงี้ย ก็ยังดูดให้นะมันจะดูดให้แต่ว่าเดาว่าถ้าเกิดเป็นอยู่ในพุ่มแบบมองไม่เห็นอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าฉลับนะมันจะแบบไม่ดูดเข้าหาให้นะแต่ว่ามันยังใช้เปิดพุ่มได้ในกรณีที่เราแบบเออใช้เช็คเงี้ยมันก็จะพุ่งไปแล้วก็เช็คเปิดพุ่มเปิดตาได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้ดูดหัวเข้าไปเพราะงั้นก็ต้องปาแม่นๆหน่อยนะสับท่าสองโอเคอธิบายกันต่อสับท่าหนึ่งเนี่ยก็เหมือนเดิมเชื่อมแล้วตัวเพื่อนตีแรงขึ้นตามพลังเวทเรานะครับยิ่งเวทเราเยอะก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็ได้ passive ใหม่ติดตัวมายิ่งเราอัพ skill นี้เยอะก็ได้พลังเวทแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะก็เอาไปเสริมให้กับตัวของเพื่อนได้ด้วยนะยิ่งอัพท่านี้นำเพื่อนก็ stat เยอะขึ้น ส่วนถ้าเกิดอีกฝั่งนะครับโดนเส้นเราก็จะมีการทำ damage นะครับเล็กน้อยนะเอาไว้ใช้ช่วยเคลียร์ creep ได้นะสับเส้นนี้นะก็นิดนึงอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นเหลืองเส้นเหลืองเนี่ยพอเชื่อมใส่ศัตรูปุ๊บศัตรูก็จะลดเกราะลงไปทั้งเกราะธรรมดาและเกราะกันเวทนะครับแล้วก็ตัวของเราเนี่ยยิ่งอัพ skill นี้เยอะก็จะเกราะมากขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมากสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้งดอยจำไม่ผิดก็คือเยอะอยู่ทำให้ตัวของหมิงเนี่ยอึดขึ้นเยอะแล้วก็เหมือนกันนะครับทั้งสองเส้นนี้ก็สามารถทำ damage ได้นะครับเป็นต่อวินาทีเนาะก็ถ้าออกเวทเยอะๆก็น่าจะเริ่มแรงขึ้นนะเดี๋ยวดอยลองถ้าเชื่อมสองเส้นมันก็ทำ damage สองต่อได้เพราะงั้นการเดินผ่านหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนเป็น barrier ให้เราได้นะแบบเราพยายามอยากจะช็อตใครอะไรเงี้ยสองเส้นนี้ก็ช่วยในการ burst damage ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวดอยลองออก damage เยอะๆให้ดูแล้วกันว่ามันได้ประมาณไหนนะปกติหมิงก็จะออกประมาณเนี้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะประมาณนี้น่าจะครบละเวทพันสองนะก็พอได้มั้งลองอัพเต็มกันอาจจะยังอัพไม่เต็ม damage ก็เลยเห็นไม่ค่อยชัดนะครับก็ได้ประมาณสามร้อย <laughs> ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะแต่ก็ช่วยในการเคลียร์ creep ได้แหละดอยมองว่าก็สมมติแบบเออเราอยากจะเคลียร์ creep ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ลิงก์ศัตรูใช่ไหมลิงก์ศัตรูตัวหนึ่งลิงก์เพื่อนตัวหนึ่งแล้วก็เดินรอบไปเดินวนเดินถูๆไปอะไรอย่างนี้ก็น่าจะช่วยเคลียร์ creep ได้ นะครับอ่ะประมาณนี้เอ้มาส่วนสำคัญกันต่อ ในส่วนต่อมานะครับก็ที่น่าสำคัญของตัวของหมิงคือปรับใหม่คือ ulti ของหมิงเนี่ยถ้าเกิดเราเชื่อมแค่เพื่อนอย่างเดียวเนี่ยมันยังเหมือนเดิมนะครับก็คือเราจ่ายเลือดตัวเองนะครับฮิวเพื่อนอ่านี่เหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเกิดเรามีศัตรูด้วย เราจะขโมยเลือดศัตรูนะครับมาให้เพื่อนเรานะครับอ่ามันดีกว่าเพราะเราไม่จ่ายเลือดตัวเองแล้วนะครับแล้วก็มัน nerf scale ลงไปนิดหน่อยนะเมื่อก่อนมันจะสเกลอยู่ประมาณ base อยู่ที่ สองพันนะอันนี้ base เหลือ พันหกร้อยนะมันก็ nerf ลงไปแต่ดอยมองว่ามันดีขึ้นมากแล้วมันทำให้ตัวของหมิงไม่ต้องจ่ายเลือดตัวเองแถมลดเลือดอีกฝั่งได้ด้วยนะครับก็คือได้ทั้ง heal แล้วก็ได้ทั้งทำ damage ไปด้วยคือแบบ two in one นะครับก็คือว่าดอยมองว่ามัน buff แบบก้าวกระโดดมากๆนะสำหรับหมิงนะครับประมาณนี้ครับก็มาต่อที่ตัวของ Dextra กันบ้างนะครับ Dextra ก็ปรับยกเครื่องเลยนะสำหรับตัวนี้นะก็โอเคดอยอธิบายเรียง skill ไปแล้วกันนะครับก็ขอเริ่มที่ passive ก่อนแล้วกันนะครับ passive นะครับ Dextra นะครับเวลาตีนะครับก็จะได้ stack เนาะถ้าเกิดตีโดนฮีโร่ก็ได้คูณสองนะครับอ่าเหมือนแบบสิบดาบเลย พอครบ สิบหก stack นะครับตัวของ Dextra ก็จะตีเป็น damage จริงได้นะครับอ่าเห็นไหมก็จะตี damage จริง damage เนี่ยถ้าให้ดอยดูมา scaling เดียวกับโอเมนเลยนะครับเพราะงั้นก็ประมาณนี้ก็ stack ถือว่าอยู่ค่อนข้างนานอยู่นะก็ feeling แบบ passive โอเมนอยู่นะครับแล้วก็เลี้ยงต่อได้เรื่อยๆนะเดี๋ยวดูก่อนว่า stack หมดแล้วเป็นยังไง หมดแล้วก็คือนับศูนย์ใหม่นะครับ แล้วก็ passive ของ Dextra เนี่ยยิ่งเรามี stack มากขึ้นเนี่ยเราก็ยิ่งตีเร็วขึ้นด้วยนะครับอ่ามันอยู่ที่ stack ละ ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะสิบหก stack นะครับอ่าก็จะบวกเนี่ยความเร็วโจมตีประมาณนี้นะครับแล้วก็ยิ่งเร็วเยอะขึ้นก็ยิ่งตีเร็วกว่านี้ด้วยนะอ่าเพราะงั้นมันก็ทำให้ตัวของ Dextra เนี่ยตีเร็วสุดๆเลยนะครับได้ผลประโยชน์จากไอเทมอย่างเช่นพวก Holy Summoner อะไรเงี้ยก็ใช้กับตัวของ Dextra ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะอ่าก็ลองไปใช้กันดูหรือพวกไอเทมตีไวต่างๆนะนะครับสำหรับท่าหนึ่งของ Dextra นะครับกดไว้จังหวะหนึ่งนะครับก็จะวิ่งนะครับถ้ากดอีกจังหวะหนึ่งก็จะหยุดวิ่งนะครับแล้วก็เราก็จะวิ่งเร็วขึ้นตามจำนวนที่เราชาร์จอยู่ก็คือแบบกดครั้งที่สองช้าแค่ไหนนะครับเราก็จะวิ่งเร็วได้เท่านั้นนะครับแต่ระหว่างที่กดอยู่รอบแรกเนี่ยกัน ซี ซี นะครับอ่ากัน ซี ซี ก็วิ่งไปด้วยนะก็ถือเป็นท่าที่ดีเหมือนกันในการวิ่งเข้าย้ายเลนอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าเราชาร์จอยู่เนี่ยเราวิ่งชนศัตรูเนี่ยก็ได้ damage ด้วยนิดนึงนะครับนะก็นิดนึงได้ stack เหมือนกันนะครับแต่หลักๆเนี่ยครั้งต่อไปเราจะตีแล้วก็เป็น slow เนาะเป็นการโจมตีพิเศษนะครับอ่าประมาณนี้ก็หลักๆเป็นท่าย้ายเลนเนาะก็เป็นท่าที่เอาไว้กัน ซี ซี ด้วยเป็นเหมือนท่าวิ่งเข้าเอยท่าวิ่งไล่ท่าวิ่งอะไรก็ตามก็ประมาณนี้เนาะดอยมองว่าก็ค่อนข้างดีเหมือนกันในการใช้ท่าหนึ่งเนาะแต่ไม่ได้มีการ damage อะไรนะครับอันนี้โน้ตไว้ก่อนสำหรับท่าสองของ Dextra นะครับก็พิเศษหน่อยตรงที่เราจะเรียกใบมีดอันเก่าออกมานะครับแล้วก็ดึงมาหาเรานะครับอ่าสร้าง damage หลายจังหวะนะมีจังหวะมีดลงจังหวะมีดผ่านนะครับแล้วก็จังหวะมาชนตัวเรานะครับถ้าเกิดมาชนตัวเรามันก็ทำการรีเลือดเนาะถ้าเป็นฮีโร่เนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็น creep สองเปอร์เซ็นต์มั้งนับเฉพาะจังหวะที่มีดมาโดนนะครับอ่าเพราะงั้นสมมติเราใช้ไม่โดนอย่างงี้ใช่ไหม อ่ามันก็รีเลือดอยู่ดีนะ เพราะว่ามันมันระเบิดมาโดนนะครับมันก็จะดึงกลับมาได้ด้วยนะเพราะงั้นบอกเลยว่าเป็นท่าที่แอบน่ารำคาญเหมือนกันนะครับมันเมื่อกี้ดึงกลับมาข้างหลังได้ด้วย แต่ว่ามันดึงไม่ไกลนะสมมติแบบอีกฝั่งมันอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยมันดึงไม่ได้ไกลมากนะมันก็ดึงมานิดเดียวเองนะครับอ่าประมาณนี้แต่ข้อดีคือมันเก็บ stack ได้หลายจังหวะนะดอยทำให้ดูมันเก็บได้กี่จังหวะนะครับสมมติดอยใช้โดนอย่างงี้ใช่ไหม ได้สาม stack นะถือว่าเก็บได้ค่อนข้างเร็วนะครับก็เป็นท่าหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราปั๊ม stack ได้เร็วมากขึ้นนะ combo ก็จะ feeling แบบหนึ่งนะครับอ่าเก็บมาก่อนแล้วก็ cancel แล้วก็ตีนะครับสองก็ตีแล้วก็ตีไปเก็บไปประมาณนี้ก็สิบสอง stack ก็เกือบเต็มแล้วก็ตีอีกแป๊บหนึ่งก็ครบแล้วนะครับก็เข้าโหมดพร้อมสู้เลยหรือจะคล้ายๆไปก่อนโดยการใช้สองคล้ายๆไปก่อนก็ได้พอเขาดึงขึ้นมาก็ตีทีหนึ่งก็เดินออกเดินออกเงี้ยก็ได้สำหรับ ulti เนี่ยปรับใหม่มาก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะที่ไม่ดีก็คือมันเปลี่ยนเลือดเป็น damage น้อยแต่ที่ดีคือเราได้เคียวมาเดี๋ยวถ้ามันเคียวยังไงเนี่ยมันติดเองได้นะครับ ulti ใหม่ของเดสตานะครับข้อดีคือมันติดเองได้แล้วก็โดน stun ก็ติดได้นะครับเมื่อก่อนกดไม่ได้นะถ้าโดน stun อยู่กด ulti ไม่ได้อันนี้ก็คือมีเคียวติดตัวมาให้แต่คุณจะเลือกกดเองก็ได้กดเองก็กัน damage ทุกอย่างนะครับแล้วก็เปลี่ยน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็นการรีเลือดเนาะก็ก็ดีขึ้นนะก็แล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับเด็กสตาว่า ulti ใหม่เป็นยังไงแต่เราว่ามันดีขึ้นตรงที่เราสามารถเล่นบูได้เลยเพราะว่ามันเสี่ยงยังไงอีกมันก็คือมีเคียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ทำให้ตัวของมันเนี่ยตายยากมากขึ้นนะครับแต่ว่าข้อเสียเนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องของ passive ในการรีเลือดเนาะตัวเด็กสตา patch ใหม่เนี่ย passive รีเลือดอยู่แค่ท่าสองนะครับมันไม่ได้มี skill รีเลือดอะไรชัดเจนมากนะแล้วก็เหมือนสเกลท่าสองก็เปลี่ยนไปเมื่อก่อนท่าสองเป็นท่าที่ตีแรงมากนะครับเมื่อก่อนดอยชอบเล่นดาบคีอะไรเงี้ยท่าสองตีหมู่ตีแรงมากก็เหมือนจะเอาออกไปนะทำให้ตอนนี้ดอยมองว่ามันจะกลายเป็น feeling แบบโอเมนที่มีเคียวติดตัวแบบรีเลือดแบบอาบาดอนอะไรเงี้ยนอกนั้นดอยมองว่ามันน่าจะยังใช้ยากอยู่ต้องรอดูว่าเล่นจริงๆแล้วเป็นยังไงสำหรับเด็กสตาร์นะแต่ก็ถือว่าปรับมาได้น่าสนใจเหมือนกันนะครับโอเคครับมาต่อที่ตัวของ ilumia ครับ ilumia ครับปรับใหม่นะครับมันทำให้เวลาที่ ilumia ไม่ได้สู้เนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นเนี่ยจากยี่สิบหน่วยกลายเป็นห้าสิบหน่วยนะก็เร็วขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับอ่าทำให้มันย้ายเลนง่ายขึ้นนะแล้วก็เดินเปลี่ยนเลนง่ายขึ้นดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็รี mana มากขึ้นเปอร์เซ็นต์หนึ่งด้วยนะก็บอกเลยว่า mana น่าจะไม่หมดแล้วรอบนี้นะครับอ่าแค่ก็แค่ไม่สู้นะแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาเลือด mana ก็น่าจะเต็มนะครับอ่าสำหรับ passive ใหม่ของ ilumia นะสำหรับยอนแล้วก็เรียวม้าเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับปรับทำให้ passive แล้วก็ ulti ของเรียวม้าเนี่ยโดน cancel ด้วยการเดินตัวเองยากขึ้นนะครับแค่นั้นแล้วก็ patch หน้านะครับโรมมิ่งเนี่ยก็จะเอ่อรวยขึ้นนะครับจากการที่ตัวของเปอร์เซ็นต์ในการได้เงินเนี่ยมันมากขึ้นในช่วงต้นเกมแล้วก็ late game เนี่ยไวขึ้นนะเมื่อก่อนเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยได้ตังค์แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะสามนาทีแรกกว่าจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ล่อไปนาทีที่สามแล้วอันนี้เริ่มมาก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยตอนท้ายเกมเนี่ยกว่าจะได้เงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องหลัง สิบห้า นาทีนะโรมมิ่งถึงจะเริ่มรวยขึ้นอันนี้หลัง สิบสาม นาทีโรมมิ่งก็รวยแล้วนะเพราะงั้นดอยมองว่า scaling เนี้ยก็ทำให้โรมมิ่งเนี่ยเกิดได้ไวขึ้นนะคุณอาจจะได้เห็นแบบตัวละครแบบอาโรมมิ่งสายแบบสายอยากมีตังค์อ่ะโผล่มาง่ายมากขึ้นนะอันนี้ก็เป็นโน้ตไว้นะครับประมาณนี้นะครับมาก็มาต่อที่ตัวใหม่ของเรานะครับอย่าง Enzo นะครับตัวนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาบอกว่าไม่ได้ bug นะครับแต่แก้แล้วนะครับสำหรับ ulti ของ Enzo นะครับไม่ bug ครับไม่ bug ไม่เขียน patch อะไรเลยแต่ว่าแก้แล้วนะครับแก้แล้วนะครับแก้ใน patch ของ bug เขาเขียนอยู่ในนี่ดอยเอาให้ดูเขาเขียนอยู่ในบันทึกผู้พัฒนาว่าเป็น bug นะครับแก้ bug แล้วนี่ครับนี่ครับตรงนี้ตรงนี้เขาเขียนอยู่นะครับดอยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาเขียนว่าไม่ bug นะอ่าเขาเขียนว่าแก้ไข bug skill ulti ของ Enzo ที่เพิ่มความเพิ่มการลดความเสียหายตามพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นแต่ Official บอกไม่ bug นะแต่ในเพจบอก bug อันนี้เพจตัวเองเลยก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับอ่ะเอาเป็นว่ามัน bug แล้วกันนะครับอ่ะแล้วตอนนี้มันแก้แล้วนะเพราะงั้น Enzo patch หน้าคุณจะไม่อึดแบบยอดมนุษย์แล้วนะครับใครที่เอาไปเล่นนะครับดอยเตือนเลยใครเอาไปเล่นเนี่ยคุณจะแบบแบบโดดมั่วในป้อมไม่ได้นะครับอ่ะดอยกด ulti รัวๆให้ดูครับคุณไม่อึดแล้วนะครับอึดตรงไหนเนี่ยเห็นไหม คุณโดนแบบนั้นละพันเลยนะจาก สองพัน ใช่ไหมไม่มีอึดแล้วนะครับไม่มีร้อยหนึ่งนะไม่มีนะครับวันหลังเนี่ยโดนไฮเตะลูดเนี่ยลูดจริงนะครับแบบไม่มีแบบโอ้โหจังหวะยอดมนุษย์แบบคือเมื่อก่อนมันจะโกงมากเวลาเรากด ulti เฉยๆแล้วแบบว่าแบบ dash แล้วมันแบบกัน damage มันโกงมากนะเว้ยคือแบบวิ่งไปเฉยๆแบบคุณแบบอยากจะกัน damage แบบแรงๆเงี้ยวิ่งไปปุ๊บกด ulti งึบกัน damage แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้คือกันไม่ได้นะครับมันเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะงั้นใครจะเล่น Enzo tank ก็คิดดูดีๆนิดนึงว่ามันแบบโอเคไหมตานั้นไหวหรือเปล่าแบบคือมันบางตาดอมันอาจจะพอได้นะแต่ว่าถ้าเกิดวัดในเชิงของแบบความโกงหรือแบบความแบบเล่นง่ายอ่ะดอมองว่ามันไม่ได้เล่นง่ายเท่าเดิมละมันไม่อึดไงตอนนี้มันแค่แบบพอใช้ได้เพราะว่าแบบเราออกแท้งไงมันก็อาจจะแบบทุ่มได้รับ damage ได้นิดหน่อยแต่ว่ามันจะไม่ได้สามารถรับ damage ได้เยอะเท่าเมื่อก่อนนะอันนี้ดอยเตือนไว้เลยนะสำหรับคนที่จะเอา Enzo ไปเล่นแต่ถามว่าตัวมันยังดีอยู่ไหมก็ยังใช้ได้นะมันยังเป็นตัวที่โยกย้าย mobility ศัตรูได้ค่อนข้างดีนะแต่ดอมมองว่าตอนนี้มันน่าจะตายง่ายก็แก๊กแล้ว <laughs> มันไม่น่าอึดก็แก๊กแล้วนะครับในมุมมองนี้นะแต่มันก็ยังพลิ้วกว่าอยู่ดีนะเพราะงั้นถ้าเกิดใครที่เล่นเก่งๆดอมมองว่าอาจจะยังใช้ได้แต่ว่าใครที่เล่นเพราะว่ามันโกงดอว่า patch นี้น่าจะยากขึ้นแล้วนะครับอ่าครับอีกอย่างหนึ่งที่เขาปรับมานะครับแต่ก็ไม่ได้โน้ตตัวใหญ่นะครับตอนนี้เขาขึ้นนะก็คือในเรื่องของ bug skill การโจมตีปกติแบบเสริมพลังของบิโลนะครับจะไม่กระตุ้นเอฟเฟกต์อุปกรณ์เสริมพลังนะครับ เอ เค เอ Talon เอยนะครับไม่ว่าจะเป็น Talon Omi Arm เอยนะครับก็สามารถติดได้ดอก Talon นะคิดว่าน่าจะติดนะครับอ่ะสมมติจึ๊กๆเห็นปะมีเป็นเอฟเฟกต์ Talon ขึ้นนะครับถ้าเราออกมีอาร์มก็ติดเหมือนกันครับตอนนี้นะครับอันนี้เป็นโน้ตไว้นะแบบผู้พัฒนาก็บอกแหละแต่ว่าเราอาจจะต้องสังเกตนิดนึงไม่งั้นไม่ขึ้นนะครับ damage น่าจะรวมกันนะเมื่อกี้ มันรวมกันเป็นหกร้อย <laughs> ทำไมมันรวมกันวะแปลกๆอ่าแยกกันละสามร้อย สามร้อยก็ประมาณนี้สำหรับตัวของพิโลนะสามารถออกไอเทมที่ติดมือได้แล้วอย่างเช่นพวก Talon นะครับ Oni Arm นะครับก็ใครอยากเล่นสาย burst นะครับก็ลองเล่น Oni Arm ดูได้นะดอยมองว่าแรงขึ้นเยอะเหมือนกันนะแบบจังหวะเข้าไปเนี่ยเพิ่ม damage มาเกือบเท่านึงเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเจอแท้งนะครับออก Talon ได้แล้วนะ patch นี้ไม่จำเป็นต้องห่วงแล้วทีนี้ดอยมองว่าบิโลก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับในการ buff อันนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มันทำให้ตัวของวิธีการเล่นบิโลอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับคุณอาจจะขึ้นแค่เจาะเล็กก่อนแล้วไป run Oni Arm ก็ได้ assassin หลายๆตัวสายกายภาพแม่งก็ขึ้น Oni Arm ก่อนนะครับแทนที่จะไปขึ้นอย่างอ้อยก็ขึ้น Oni Arm ก่อนนะออกเจาะเล็กก็ขึ้น Oni Arm นะเขาก็ขึ้น Oni Arm ก่อนนะเพราะงั้นเรามองว่าบิโลก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่จะขึ้น Oni Arm ไวนะครับอ่าเพราะมันแรงเพราะมันทำให้ damage จังหวะ burst เนี่ยเพิ่มมาแบบเกือบเท่านึงเลยนะก็น่าสนใจเหมือนกันนะประมาณนี้โอเคนะครับนะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับ balance hero เนาะก็สำหรับใครที่อยากดูเนื้อหาในเกมอื่นๆต่อเดี๋ยวดอยจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับก็ดอยขอเริ่มที่เรื่องแรกนะก็คือจะมีเรื่องของ creep ข้างเลนนะครับ creep ข้างเลนอันนี้ใน ROV อาจจะใส่ไม่ชัดเดี๋ยวดอยขึ้นให้ดูกันมันจะมีมังกรงอกขึ้นมาข้างๆเลนนะครับอ่ามังกรตัวนี้เนี่ยมันก็จะให้เงินเรานะครับสามสิบหน่วยถ้าฆ่าได้แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี สามสิบแล้วก็แชร์เงินกันอีกเก้าสิบหน่วยนี่แชร์เงินอีกเก้าสิบหน่วยแชร์เงินกันนะใครที่อยู่แถวนั้นที่เป็นเพื่อนกันก็จะได้เงินเก้าสิบหน่วยนี้ถ้าอยู่คนเดียวได้เก้าสิบเน้นๆเลยดอยมองว่าตัวเนี้ยน่าแย่งมากนะครับ carry เนี่ยใคร ตีตัวนี้ได้กูบอกเลยรวยแบบรวยโคตรข้อเสียของตัวนี้คือมันอยู่นอกกำแพงเพราะงั้นใครที่เป็นฮีโร่ตีใกล้อาจจะลำบากหน่อยนะครับมันก็จะบีบทำให้คนที่มายืนเลนนี้ต้องเป็น carry มากขึ้นหรือตัวตีไกลเนาะเพราะว่ามังกรมันจะบินอยู่ข้างนอกนะครับก็บอกเลยว่าตัวนี้ใครได้ไปเนี่ยรวยถ้าเกิดโรมมิ่งแบบใจดีหน่อยนะแบบเดินออกให้ตอนที่เขาได้ creep ตัวนี้บอกเลยว่ารวยแบบก้าวกระโดดนะได้เงินหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแบบเหมือนได้ creep wave หนึ่งเลยถือว่าเรื่องใหญ่เรื่องโตมากนะครับเรื่องใหญ่เรื่องโตมากบอกเลยว่านะครับ refresh ทุกๆสามสิบวิด้วยนะครับไม่มีไม่แน่ใจมีเวลาหมดเวลาไหมแต่ถือว่าดีมากนะสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะแล้วก็ระบบใหม่นะครับสำหรับระบบเกาะป้อมนะครับเวลาเราตีป้อมได้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องตีป้อมแตกอย่างเดียวนะถึงจะมีประโยชน์แต่ตอนนี้ปรับใหม่นะครับปรับใหม่คือถ้าเกิดเราทำ damage ใส่ป้อมได้นะครับทุกๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะได้เงินร้อยหนึ่งนะครับแต่ว่าไอ้ buff นี้เนี่ยที่เราจะได้เงินเนี่ยมันต้องรอ cooldown หกสิบวิเนาะคือถ้าเกิดแปลเป็นไทยดอยแปลเป็นไทยแบบง่ายๆนะถ้าคุณอยากค่อยๆลูดเงินออกจากป้อมเนี่ยคุณต้องช่วงแรกของเกมนะครับตีไปให้ลดต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วคุณก็ได้เงินร้อยหนึ่งแล้วคุณก็รอประมาณหกสิบวิแล้วคุณก็ตีอีกรอบหนึ่งต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณก็ได้อีกร้อยหนึ่งแล้วคุณก็ตีอีกรอบปุ๊บคุณก็รอไปนะครับคุณได้เงินอีกร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็ตีเป้าให้แตกไปเลยตอน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณได้เงินเพิ่มนะสามเด้งอันนี้คือในกรณีที่เราจะ maximum นะครับเงินที่เราหาได้นะอันนี้ก็เป็น trick เหมือนกันดอยมองว่าน่าจะมีทีมแข่งใช้กันแต่ไม่น่าใช้ patch นี้เพราะ patch ที่แข่งมาจะเป็น patch อื่นนะครับสำหรับ mechanic ในการได้เงินจากเกราะป้อมเนาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวของไฮโน่เข้าใหม่มาอยู่ดอยทำรีวิวแยกเนาะไม่ได้รีวิวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวรอทำรีวิวแยกเป็นตัวๆไปเลยนะครับอ่าประมาณนี้มีระบบเม็ดใหม่นะครับเม็ดใหม่ก็จะมีเม็ด top ร้อยนะครับเข้ามาเป็นสีแดงนะครับก็สวยขึ้นนะแล้วก็เม็ดม่วงก็เป็นเม็ดธรรมดาแล้วตอนนี้ไม่เท่แล้วเม็ดแดงก็จะเป็นเม็ด top ร้อยแทน top สิบก็เป็นเม็ดส้มเหมือนเดิมแต่ว่าอารังมากขึ้นนิดนึงนะฮะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน